หากรถเรานะครับประกันชั้นหนึ่งไม่รับแล้วนะครับ เนื่องจากว่ารถมีอายุเกินที่จะรับประกันชั้นหนึ่งแล้ว เราจะไปทำประกันประเภทไหนดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราไปพบกับคำตอบนี้กันนะครับ ครับผมก็สำหรับรถที่ทำประกันชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยเกินกำหนดระยะเวลาคือจำนวนปีที่รับเนี่ยเกินแล้วนะครับไม่ไม่สามารถที่จะรับเป็นประกันประเภทหนึ่งได้แล้วนี่นะครับเพราะเราจะไปทำประเภทไหนดีครับ วันนี้ผมจะมีประกันประเภท หนึ่งนะครับมาแนะนำนะก็คือประกันภัยประเภทสองบวกหรือที่เขาเรียกว่าสอง plus กันนะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ย มีความคุ้มครองเนี่ย น้องๆประกันประเภทหนึ่งเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งทุนประกันนะครับ ที่ให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาทุนประกันเท่าไหร่ครับ มีสเต็ปให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ยังคุ้มครอง รถเราด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องอาอาจจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆก็คือว่าการที่คุ้มครองรถเราถึงแม้เราจะเป็น ฝ่ายผิดนะครับ แต่เหตุการณ์นั้นเนี่ยจะต้องเกิดกับ การชนที่มีรถที่เป็นเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ เราจะไปเฉี่ยวชนอะไรเองเนี่ยมันจะไม่มีการไม่คุ้มครองนะครับ ประเภทสองบวกนะครับ ที่มันต่างจากประเภทหนึ่งก็คือประมาณตรงนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประเภทสองบวกนะครับ ยังมีตัวความคุ้มครองตัวทรัพย์สินบุคคลภายนอกเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ ซึ่งตอนนี้จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับในตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าณขณะปัจจุบันนี้รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ ตามท้องถนนนะครับ แล้วก็อะไหล่ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูง ค่อนข้างที่จะราคาสูงครับ เนื่องจากว่ารถเนี่ย ประกอบมาเนี่ยมีชิ้นส่วนเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมาก ซึ่งเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยก็คือเปลี่ยนทั้งชิ้นส่วนที่มันใหญ่ๆเลย แล้วราคาค่อนข้างสูงอย่าง ถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่เนี่ย ก็จะประมาณราคาเกือบครึ่งหนึ่งของตัวรถเลยนะครับ แล้วแต่ละชิ้นของรถไฟฟ้ารถรถไฟฟ้าเนี่ยอะไหล่เนี่ยมันก็ยังไม่มีตามท้องตลาดอะไรมากมายจะต้องเป็นการ ใช้ของเขาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็เลยตรงเนี้ยจุดสำคัญเลยครับ ความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดในการที่จะเลือกซื้อประกันภัยรถในตอนนี้ครับสำหรับใครที่ขับรถไม่ว่าจะเป็นรถที่ขับด้วยน้ำมันติดแก๊สหรือขับรถไฟฟ้าด้วยกันนี่แหละ ตรงนี้จะต้องดูเลยแล้วตอนนี้เนี่ย ประกันภัยกรมประกันกรมธรรม์ของประกันภัยรถไฟฟ้าเนี่ย เบี้ยมันก็จะราคาค่อนข้างสูงอยู่เนื่องจากว่าค่าเฉลี่ยในการของรถเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับ มันยังน่าจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถทั้งหมด ตรงนี้ครับ ก็แนะนำตรงนี้นะครับ อย่าทำตอนเนี้ยตอนนี้เราเราเวลาทำขับผู้ที่ขับขี่รถอยู่ภายนอกนะตามท้องถนนที่ขับทุกวันนะครับ ประจำประจำนะครับ พยายามเลือกซื้อประกันภัยที่มีเงื่อนไขความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกให้สูง สูงที่สุดเท่าที่จะหาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ครับที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราบังเอิญไปเฉี่ยวชนกับรถยนต์ไฟฟ้าเข้านะครับ เราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยความคุ้มครองที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเพียงพอไหมกับอะไหล่ของรถยนต์ไฟฟ้าที่เราไปเจอนะครับ ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างสูงอยู่อ่าตอนนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ใครรถคันไหนนะครับ ที่ไม่สามารถต่อประกันภัยประเภทหนึ่งได้แล้ว ก็พยายามลดลงมาที่มันอยู่ในเกณฑ์ที่มันใช้ได้อยู่ก็คือประกันภัยประเภท สองพัทหรือสองบวกนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อย่างที่ที่ผมอยู่ MITTARE เนี่ยประเภท สอง พัทมันจะมี สอง พัทแพลทินัมนะครับ ซึ่งความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงหากสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ หรือทำถ้าเพื่อมีตัวแทนที่ดูแลอยู่แล้วก็ลองสอบถามกับทางตัวแทนดูได้นะครับผมโอเค วันนี้สั้นๆก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรถที่อายุเกินที่จะทำประกันภัยชั้นหนึ่งแล้ว ก็แนะนำประกันภัยประเภท สอง บวกหรือ สอง plus นะครับ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สามารถแชร์ได้นะครับ ที่ขับรถขับขี่ตามท้องถนนอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย